นักโทษคนหนึ่งตื่นขึ้นมา และพบว่าจู่ๆในห้องขังก็ถูกน้ำท่วมจนเต็ม ส่วนนักโทษคนอื่นๆ ก็หนีออกไปกันหมดแล้ว น้ำสกปรกจากข้างนอกยังคงไหลทะลักเข้ามาไม่หยุดทำให้นักโทษเริ่มตื่นตระหนกทันใดนั้นเขาก็หันไปเห็นกุญแจดอกหนึ่งวางอยู่บนโต๊ะที่อยู่ใกล้ๆ เขาจึงรีบถอดเข็มขัดของตัวเองออกมา แล้วพยายามอยู่หลายครั้ง ในที่สุดโชคก็เข้าข้าง ปลายเข็มขัดของเขาเกี่ยวเข้ากับลิ้นชักได้สำเร็จ เขาค่อยๆ ดึงมันจนลากโต๊ะทั้งตัวเข้ามาหาตัวเองได้ ในที่สุดเขาก็คว้ากุญแจมาไว้ในมือได้สำเร็จ เขาดีใจมาก แล้วรีบนำกุญแจดอกนั้นไปไขประตูทันที แต่ไม่ว่าจะพยายามเท่าไหร่ก็ไขไม่ออก เมื่อมองดูดีๆ เขาถึงได้เข้าใจว่าแท้จริงแล้วมันคือกุญแจรถของผู้คุม ในตอนนั้นเองจู่ๆก็มีเสาไฟฟ้าต้นหนึ่งล้มลงมากระแทกประตูอย่างจัง จนส่วนหนึ่งพังทะลุเข้ามาด้านใน เมื่อเห็นดังนั้น นักโทษตกใจกลัวและสิ้นหวังที่จะเปิดประตูออกได้ ทันใดนั้น สายตาของเขาก็หันไปเห็นช่องแสงเล็กๆ บนเพดาน แต่ด้วยความที่เขาตัวเตี้ยจึงไม่สามารถเอื้อมถึงได้ เขาจึงดำลงไปในน้ำแล้วใช้แรงทั้งหมดที่มีดันเตียงให้ยืนได้ จากนั้นก็เหยียบขึ้นไปบนเตียงทำให้เขาสามารถเอื้อมถึงลูกกรงด้านบนได้ แต่โชคก็ไม่เข้าข้างเขาอีกครั้ง เพราะลูกกรงนั้นถูกล็อกด้วยกุญแจอีกชั้นหนึ่ง ทั้งเหนื่อยและสิ้นหวัง เขารู้สึกใจสลายและยอมจำนนต่อโชคชะตา และคิดว่าตัวเองคงต้องจมน้ำอยู่ที่นี่อย่างแน่นอน ทันใดนั้นเขาก็สังเกตเห็นไฟฉายอันหนึ่งวางอยู่บนเตียง เขารีบดำน้ำลงไปหยิบมันขึ้นมา แล้วแยกชิ้นส่วนของมันออก จากนั้นเขาก็นำไฟฉายที่แยกชิ้นส่วนนั้นขึ้นมาเหนือน้ำแล้วใช้มันเป็นท่อสำหรับหายใจ แม้จะเกือบสำลักแต่ในที่สุดเขาก็ได้รับอากาศเข้ามาเล็กน้อยทว่าระดับน้ำยังคงเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ ในระหว่างนั้นสายไฟก็ได้เกิดช็อตกันทำให้ทั้งห้องมืดสนิท ในตอนที่นักโทษสิ้นหวังอย่างถึงที่สุด แล้วตอนนั้นเอง จู่ๆก็มีชายคนหนึ่งมาถึง และดึงตัวเขาออกไปช่วยชีวิตเขาไว้ได้สำเร็จ